ครับ วันนี้นะครับจะปาเฮามากิ๋นลาบนะครับ กิ๋นลาบขมๆ วันนี้ ปี้ก๊อตนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ปี้ก๊อตเฮาจะปามากิ๋นลาบนะครับ วันนี้ ปี้ก๊อตลองกิ๋นลาบหื้อผ่อแล้วมันเป๋นจะใดพ่อง
<laughs> กิ๋นเข้ากับเรา <laughs> เพราะว่าจะก็เรื่องกิ๋นเรื่อง
ลองผ่อเนาะ ลองผ่อเนาะ เปิดแมสสักหน่อย
เรื่องกิ๋นเรื่องต่อย อันนี้บ่สู้เนาะ ลาบซ่าลองดู อันนี้สู้ต๋ายว่ะ <laughs> นี่ครับ ลาบจิ๊นเนาะ
เป๋นไงพ่องครับ
สุดยอดครับ
สุดยอด
เหมาะ ขมอมลอมนะครับ
เติมเลือด เติมเลือด
เติมเลือดครับ เพี้ย
ลองโชว์แล้วกิ๋นจะได้ บางคนเขากิ๋นบ่จ้างนะ
เนี่ยครับ นี่ข้าวนึ่งเนาะ ต้องกิ๋นข้าวนึ่งครับ ถึงจะลำ
ต้องกิ๋นกับข้าวนึ่ง กิ๋นข้าวเจ้าบ่ได้กะ
ข้าวเจ้าบ่ลำครับ
บ่ลำเนาะ
มันแน่น อันนี้มันแน่นครับ ข้าวนึ่ง นี่เขาฮ้องว่า มันก็จะมีต๋ำฮา ต๋ำฮากุ้ยลาบ
ต๋ำฮากุ้ยลาบ มันเป๋นจะไดครับ
มันก็จะมีแม่ฮักนาวอก แม่องลองคอยนอน มาลดตังเปียงเอี้ยครับ อันนี้เอาฮักนาวอกก่อนเนาะ ฮักนาวอก แรกฮักนาวอก
แล้วก็จะฮักนาวอก
แน่นๆ แล้วก็บีเห็นหน่อย
ลอง ลอง
แล้วก็กุ้ยลาบครับ กุ้ย กุ้ยลาบนี่ครับ
ก้อยๆ ใส่ปากก็พอแล้วมันเป๋นจะฮะ
หัวมือก็ต้องแดง
โอ้โต โต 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 โต
สุดยอดครับ
เห็นไหม ล้ำขนาด
เนาะครับ อันนี้เปิดห้อง ใส่ห้องเพียหัวดีเนาะ
เพียหัวดี
ขมอมลอม เข้าท่าดี นี่ผักกับครับ
เป๋นไง รสชาติเป๋นไงพ่องครับ
ครับ ขมเหมาะ
ขมเหมาะ
ครับ ซาหมอแคน ลาบหมูแน่นต้องซาหมอแคนครับ เหมาะ เหมาะครับ สุดยอด มาเน่อ มาเน่อ
มาเน่อ มาเน่อ แล้วอย่างอื่นนะ บ่จิ้ม จิ้มหื้อท่านผู้ชมผ่ออยู่เนาะ อย่างอื่น
อันนี้ก็จะเป๋น เปิ้นฮ้องว่าลาบขมต้มอ่อมเนาะ ต้มอ่อม นี่ต้มอ่อมครับ
อ่อม
ต้มอ่อม ก็จะมีเศษเนื้อกับเครื่องในเนาะ ต้มอ่อมครับ
เป๋นจะไดพ่อง
ต้มอ่อมนี่ก็จะเปื่อยครับ เปิ้นน่าจะตุ๋นไว้เนาะ ตุ๋นไว้เหมือน เปื่อยเหมาะครับ ถ้าจะกิ๋นขมก็ต้องเพิ่มความขมไปหน่อย ส่วนอันนี้
มีอย่างนี้
มี โอ้ เปิ้นฮ้องว่าย่างเนาะ
ย่าง ย่างอย่างนี้ ย่างอย่างนี้
นี่ อันนี้น่าจะเป๋นแป้งนมย่างครับ
แป้งนมย่าง
ต้องกิ๋นกับน้ำจิ้มแจ่ว
จิ้มแจ่ว
จิ้มแจ่วครับ อันนี้จิ้มแจ่ว ต้องกิ๋นต๋อนฮ้อนๆ อั้นไขนัก
แต่ได้สามอย่างโอเค จะได้
โอเค จะได้ สุดยอดครับ
สุดยอด
น้ำจิ้มแจ่วนี่ ก็จะมีความขมของ
อ่า
หัวดีเที่ยหัวดีครับ
อ่า แค่หอดี
เหมาะครับ
เหมาะเหมาะ
ต้องกินกับข้าวนึ่งถึงจะแน่นจะล้ำเนาะ
จอนพี่น้องเจ้าบ้านกินด้วย
มาเลยครับมากินด้วยกันครับอร่อยอร่อยดีลาบสมุนครับ
ครับ
<laughs> ครับผม
ฝากติดตามช่องอาจารย์หนานต่อยจังเนาะ
ฝากติดตามช่องอาจารย์หนานต่อยนะครับ กดไลค์กด Subscribe ติดตามรับชมคลิป มีสาระดีๆมาฝากมากมายนะครับขอบคุณครับ